สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGun Club นะครับช่องที่จะให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและสำหรับคลิปนี้ TruckGun Club จะพาพบกับ FRR 210 แรงม้านะครับช่วงความยาวนี่ เป็นตัวยาวพิเศษครับ6เมตรครึ่งหรือ6เมตร50เนาะ มาดูสไตล์การแต่งของ FRR เรียบหรูดูสะอาดอีกหนึ่งคันกันนะครับ ก็ พาชมรอบๆกันก่อนเลย นี่ด้านขวานะครับ เป็นงานสแตนเลส ตัดกับสีขาวของตัวรถอยู่แล้วนะครับก็ ทำให้ดู เรียบหรูดูสะอาดตานะครับ ก็ใส่ หลังคาอันนี้เอาไว้เป็นไอเดียกันนะครับนี่ ก็สำหรับ ไฟหลังคานะครับ ป้ายข้างหน้าป้ายจ็อกกี้เนาะ ด้านหน้าประมาณนี้เลย สวยงามเรียกว่าดูเต็มดุดันไปเลยครับ แล้วก็ หมวกลู่ลมนะครับ ตะกร้าผ้าใบเป็นแบบสแตนเลสนะครับ นี่ โอ้โห มาดูด้านข้างกันบ้างครับด้านข้างนี้ก็เดี๋ยวนี้นอกจาก10ล้อ6ล้อก็ใส่กันแล้วนะครับบันไดขึ้นข้างแก้ม เนาะ ก็จะมีการ ยึดจับน็อตนะครับ แน่นอนก็ต้องเจาะที่ตัวรถเพื่อความแข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับ ซุ้มล้อ โอ้โหสวยงาม ด้านในไม่ได้ทำสีนะครับเป็นแบบสีเดิมนะครับ เนี่ยก็แนะนำนะครับเพราะว่ามันแข็งแรงจริงๆเพราะว่าอันเดิมมันจะเป็น พลาสติก ABS นะฮะ ใส่ตัวสแตนเลสเข้าไปก็ แข็งแรง เงาๆครับเล่นลาย บันได ซุ้ม เบ้าบันไดก็เต็มขึ้นนะครับ ยื่นย้ำกันชนนะครับก็สะดวกนะครับอันนี้มีประโยชน์เรื่องของการขึ้นเหยียบเวลาที่จะเช็ดกระจกหน้านะครับซึ่งของ Isuzu เองเนี่ยก็มีที่จับมาให้2ที่ครับ2ตำแหน่ง เนาะ อันนี้ก็จับได้เนาะอาจจะจับจากข้างบนนะครับตรงนี้ นี่ก็ เป็นการแต่งงานแต่งเนาะ โอ้โหสปอตไลท์มา เรียบหรูดูสะอาดตาจริงๆครับคันนี้ นี่ช้าๆครับ เสาธง กระจกประมาณนี้ สวยงาม ดูไม่เยอะจนเกินไปเนาะ กำลังสวยกำลังสวยครับ กระจกด้านหน้ากระจกด้านข้าง ตัวนี้ก็จะใส่แบบรถ10ล้อครับ ซึ่งตัว FRR เนี่ยก้านกระจกข้างหน้าเนี่ยเขาจะทำมาสไตล์10ล้ออยู่แล้วครับพอเลยใส่ตัวนี้เข้าไปก็สวยอันนี้เป็นสแตนเลสเลยนะครับ งานเลสเลย ไปดูด้านซ้ายกันครับ ด้านซ้ายก็มีเบิร์นช่องหลอกนะครับตัวนี้ สวยงาม เงินทองไหลมาเทมาครับออกรถกับอีซูซุคิงยนต์รวยทุกท่านรวยทุกคนครับ กิจการค้า การขายรุ่งเรืองร่ำรวยเนาะ กันศาสตร์นะครับชายหน้าต่าง ครอบตัวนี้ detail ดีครับ detail ดี นี่ครอบดุมนะครับ สวยงาม ลายมันรับกันดีนะครับเนี่ย ยาวไปเลย พอเวลาเข้าชุดกับ บันได ขึ้นนะโอ้โห นี่ฮะบอกว่าตัว FRR เนี่ยจะออกสไตล์10ล้อจริงๆเพราะว่าเขาจะมีก้านจับขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าใน N Series เนี่ยจะไม่มีนะครับ ตัวก้านกระจกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็คันนี้เดิน ตัว แป๊บกันผ้าใบอะ รอบคันเลยมั้งครับนี่เห็นไหมฮะ เป็นไอเดียอันนี้ก็ดีนะครับนี่อันนี้ดีเลยกันผ้าใบ คุมอันนี้ล็อกใช่ไหมล็อกผ้าใบใช่ไหมครับอันนี้ก็กันผ้าใบขาด แป๊บนี้เดิน เส้นตลอดแนวเลยครับนี่ผมให้ดูพาไปดูเลย มาถึงข้างหลังใช่ไหมครับ ปึ๊บ ก็โค้งลงมา เนี่ยฮะ คุมเท่านี้ ครบละผ้าใบปลอดภัยไม่ขาดด้วย โอ้โห detail ดีครับเรื่องของฟังก์ชันการป้องกันผ้าใบนะครับ นี่เป็นแป๊บประปา เนาะนี่เป็นแป๊บประปา แล้วก็ แอบมีสแตนเลสตรงนี้นะครับ เล่นลายเรือหงส์อะไรประมาณนั้นเป็นหงส์นะครับ เป็นหงส์ตลอดแนว หัว ชายล่าง ก็เป็นแผ่นสแตนเลส ยาวไปเลยตลอดแนว ถังน้ำมันอันนี้จะได้ เป็น200 ลิตรแล้วนะครับแล้วก็ นี่ มีครอบสแตนเลสด้านหน้าครับสวยงาม อันนี้ของอู่ มงคลชัยการช่างนะ มีฐานรับตรงนี้ด้วย นะครับ ก็ดูเต็มขึ้นมาครับ โอ้โห อันนี้เป็นกล่องเก็บเครื่องมือ ใหญ่มาก คือตลอดแนวเลย เห็นไหมฮะ โอ้นี่ยาวเป็นเมตรประมาณเมตรหนึ่งได้ครับนี่ กล่องเก็บเข้าไป แต่ว่าเวลาใส่อุปกรณ์อะไรก็ต้องระวังเรื่องของน้ำหนักนะครับก็รับน้ำหนักได้เยอะอยู่ครับแต่ว่าเราต้องคำนวณเรื่องของน้ำมันที่เราใส่ใช่ไหมครับแล้วก็ อุปกรณ์ที่จะใส่ในกล่องรางเก็บเครื่องมือเนี่ย เพราะมันจะต้องมีเรื่อง balance น้ำหนักเนาะ ถ้าถังน้ำมันมัน200 ลิตรแล้วเนี่ย น้ำหนักถ้าเกิดใส่เต็มถังเนี่ยก็100 กว่าโลเกือบ200แล้วครับ อาจจะมีเรื่องของ balance ก็ได้ ดูด้านท้ายกันครับ นี่ด้านท้ายกันแบบเต็มๆไฟท้ายแต่งนะครับนี่ LED เนาะ กุญแจรถอยู่ไหมเนาะเดี๋ยวเมื่อกี้เปิดลืมดูครับผมจะลองเปิดไฟให้ดู อยู่ครับ เราไปดูไฟ ท้ายกัน เป็นเหมือน potential light นะครับนี่ ไฟแบบวิ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ นี่สั่งได้นะครับเอาไว้เป็นแนวทางครับ อยากได้แบบนี้ ก็ แคปเอาไว้ สวยงามครับนี่ก็ เป็นด้านท้ายนะครับ เป็นไอเดียครับก็คือกระบะเหล็กแล้วไม่จำเป็นนะครับเนี่ยกระบะเหล็กไม่จำเป็นว่าด้านข้างเนี่ยจะต้องเป็นเหล็กกล่อง เราก็ใช้เป็น เหล็กประปาแป๊บประปานี่ก็ได้ก็ กันสนิมได้เหมือนกันไม่ต้องเป็นสแตนเลส แต่ว่าลูกค้านี่ไอเดียดีมากเลยครับ เป็นแบบเหมือนสแตนเลสแบบ โดยรอบ อย่างเงี้ย แล้วก็ไปรับกับตัวข้างหน้าอีก โอ้โห เป็นการแต่งที่แบบว่า มี ศิลปะมาก นะครับ ใส่ใจรายละเอียดได้ดีเนาะ นี่ เก็บมาฝากประมาณนี้ครับ ก็ถ้ามีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการรับชมติดตามเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูรถอะไรกันก็ ติดตามไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง TruckGunClub ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณครับสวัสดีครับ